สวัสดีครับ สวัสดี มาต่อกันอีก EP นี้นะครับ EP นี้จะมีสอนดูเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับ วัดสะแกนะครับ เหรียญเปิดโลกนะครับ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสะแก หรือว่าหลวงปู่ทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมครับ <coughs> องค์นี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นองค์เก๊นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินไอเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วปั๊มตะกั่วจะไม่มีตัวหนังสืออย่างนี้นะครับ จะไม่มีตัวหนังสือแล้วหูเหรียญไม่ได้เจาะนะครับ นั่นคือนิยมนะครับ เป็นเหรียญที่นิยม เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้นิยมนะครับ เหรียญตะกั่ว แต่เหรียญนี้ครับรู้สึกว่าจะถอดพิมพ์จากเหรียญตะกั่วมานะครับ เหรียญตะกั่วกับทองแดงอ่ะเหมือนกันนะครับ ทองแดงจะมีเขียนไว้นะครับ เขียนข้างๆนะครับ เขียนข้างๆข้างๆองค์พระนะครับ ตรงนี้ครับเขียนไว้ ก็เขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นี่เลยนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้หลวงปู่ทวดแล้วก็มีตัวหนังสือนะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะ4ตัวนะครับ <coughs> จำไม่ผิดก็ขออภัยนะครับ เอ้ยถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ พูดผิดพูดถูกไปมั่ง แต่ว่าถ้าเหรียญนิยมนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เหรียญนี้น่าจะถอดพิมพ์มาจากพิมพ์ตะกั่วนะครับ แล้วก็มาเจาะหูเหรียญเหมือนเดิมครับทำทำไมนะครับทำทำไมทำเพื่ออะไรครับ คุณทำเพื่ออะไรหมดปัญญาหาเงินนั่นแหละครับ ถึงหากินกับอะไรแบบนี้ครับ บาปนะครับ บอกไว้ก่อนนะ บาปนะ หลายคนอาจจะมองว่าบาปเป็นตัวยังไง ถามหาบาปเป็นตัวยังไง ก็บาปก็เป็นตัวอย่างที่มึงเจออยู่ทุกวันนี่แหละครับ มึงถึงไม่รวยสักทีไงครับผมก็ยังไม่รวยครับ แต่ว่าผมก็คนบาปคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ส่งบาปต่อให้คนอื่นนะ เหรียญนี้ผมจะเอาไว้ทำลายครับ ผมจะหินเกียร์ตัดเลยครับ ตัดครึ่งนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญเก๊ครับ ไม่ใช่ผ่านมือหลวงพ่อครับ ไอคนที่ทำเก๊มาต้องสมควรนะครับ สมควรโดนนะฮะ สมควรโดนคำสาปแช่งนะครับทำทำไมไอเด็กรุ่นหลังมันจะไม่มีปัญญาเรียนรู้ ไม่มีปัญญาเห็นพระแท้เลยแหละครับ คุณทำทำไมครับ ทำเพื่ออะไรครับ ใครที่เจอแบบนี้นะครับ คุณคิดไว้เลยครับ ถอดพิมพ์มาแน่นอนครับ ถอดพิมพ์มาแน่นอน สมมุติครับ ไม่ต้องสมมุติเลย เอางี้ไม่ต้องสมมุติ เหรียญนี้มองเป็นเหรียญตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่ว มองเป็นเนื้อตะกั่วได้เลย ไม่เอาหูเหรียญครับ ปิดหูเหรียญไว้นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่นิยมนะครับ เหรียญนิยมเลยนะครับ นะครับ คุณเปิดมาจับมานะครับ ปึ๊บ คุณตีกล้องลงไป ส่องนะครับ ส่องครับ ส่องหน้าหลวงพ่อครับ นี่ครับ หน้าก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ย เห็นไหม ว่าก็ทำทำไม ผมก็อยากรู้ ทำทำไม ไอ้คนที่มาปล่อยต่อผมอะ คุณทำทำไมครับ ผมไม่เข้าใจ คุณอยากได้เงิน 100 200 คุณขอผมก็ได้ ผมให้คุณฟรีๆ เลยอะ เงิน 100 200 นี่ คุณทำทำไม คุณทำให้เด็กที่เขาอยากเรียนรู้ เขาอยากศึกษา เขาอยากอยู่ในวงการนี้ เขานับถือ เขาศรัทธาในองค์หลวงพ่อ ศรัทธาในตัวหลวงพ่อ มันทำให้เขาแบบสาปแช่งตัวคุณนะ คุณรู้ไหม คุณโดนสาปแช่งนะ คุณทำเวรทำกรรมกับเขานะ คุณทำทำไม คุณรู้ว่ามันเก๊ มันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับแบบที่เขาเล่นกัน และมันเป็นเหรียญเก๊ เก๊ที่ถูกปั๊มเลียนแบบมา เพื่ออะไรครับ ทำให้มันเสียทำไม ไม่ใช่ว่าสอนไปคุณดูพระเป็น คุณต้องดูอย่างนี้อย่างนี้ ผมไม่ใช่ครับ อันนั้นมันมวยล้มต้มคนดู ผมไม่ชอบครับแบบนั้น ผมต้องพูดตรงๆ ไม่ต้องไปพูดว่าคุณดูพระเป็น คุณสามารถชี้จุดตายจุดจ่ายตังค์ได้ มึงลืมไปเลยครับตรงนั้นนะครับ ลืมไปเลย จุดอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไปบอกเขาแบบนั้นครับ แค่คุณเอาพระแท้มาวางให้เขาส่องครับ เด็กรุ่นหลังนะครับ ระหว่างพระแท้กับพระเก๊ครับ คุณวางเลยครับ สององค์นะครับ องค์หนึ่งเป็นพระแท้ องค์หนึ่งเป็นพระเก๊ครับ แล้วคุณให้เขาส่องครับ เขาจะรู้เองนะครับ คุณไม่ต้องไปพูดครับ ผ่านวิดีโอ ผ่านคลิปอะไรของคุณนะครับ นะครับ ฝากนะครับ เซียนหลายๆ คน <coughs> เก่งครับ พวกคุณเก่ง คุณมีตังค์ครับ แต่ว่าคุณสอนคนแบบ ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ มันไม่ถูก เวลาคุณสอน คุณหยิบแต่เหรียญแท้คุณมาครับ หยิบแต่พระแท้มา คุณไม่เคยเอาเหรียญเก๊มาวาง มาเปรียบเทียบครับ แล้วคุณก็บอกว่า เหรียญเก๊เป็นอย่างนี้นะ เหรียญแท้เป็นอย่างนี้นะ ไอ้ห่า กูเห็นแต่เหรียญ เห็นแต่เหรียญแท้ครับ เหรียญเก๊ ไอ้คำว่าเป็นอย่างนี้นะ ให้เขาจินตนาการเอานะครับ เหมือนกันครับ ของผม ผมก็ไม่ว่าครับ ผมเอาเหรียญเก๊มาให้ดูนะครับ <coughs> ใครที่ดูเก๊ ดูเก๊เป็นครับ ไม่ต้องไปดูแท้ครับ ดูเก๊เป็นพอ เก๊เป็นอย่างนี้ แท้ต้องสวยกว่านี้ <coughs> คือคนไทยครับ เหมือนกันหมด คือชอบเอาอะไรที่มันตัวเองได้เอามาอวดนะครับ อวดโชว์นะครับ ให้เห็นนะครับ ว่านี่คือของแท้นะ ของเก๊เป็นอีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งละแบบไหนล่ะครับ <coughs> ของเก๊มีนะ แบบนี้ มีละแบบนี้ เอามาให้ดูมาเทียบกัน แบบจุดต่อจุดไปเลยครับ ถ้าคุณมีแท้ในมือ คุณก็ต้องเอาเก๊มาวางเทียบครับ เวลาสอนคนนะครับ ถ้าผมมีเหรียญแท้ แล้วผมมีเหรียญเก๊เหรียญหนึ่ง ผมก็จะมาวางครับ วางให้เห็นเลยครับ <coughs> ทั้งคู่ครับ แต่เนี่ยผมทำคลิปแบบเนี้ย ผมขอประณามหน่อย คนที่เอาเหรียญแบบนี้ <coughs> เหรียญเก๊มาขายมาปล่อย ถ้าหลวงพ่อทราบ ท่านจะดีใจไหม ท่านทำพระมา ทำเหรียญมาให้คนเช่าบูชา เป็นเหรียญที่ท่านปลุกเสก มีอาคม มีมนต์ขลังนะครับ แต่คนบางกลุ่มครับ ทำให้เสีย ทำเหรียญท่านให้เสียนะครับ เสียครับ เสียไปหมดเลยครับ เสียทั้งประเทศครับ <coughs> มันจะว่าไง มันพูดไปแล้วมันก็เท่านั้นนะครับ คือผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงครับ ที่ผมไม่ชอบเลย คนที่เอาพระเก๊มาปล่อยนะครับ ผมเกลียดมากเลยครับ คือเงินเนี่ย มันเป็นเงินที่ผมหามาได้ด้วยความยากลำบากนะครับ แต่ผมกลับไปเช่าพระที่มันเก๊ครับ คุณลองคิดดูครับ ถ้าคุณได้พระเก๊คุณดีใจเหรอครับ เงินที่คุณเสียไปเนี่ย คุณต้องได้พระแท้ แต่กลับกลายเป็นว่าได้พระเก๊มาแทน มันถูกต้องนะครับ สำหรับความเป็นจริง คนเรามันถ้าผิดพลาดมากๆ ชีวิตมันจะท้อครับ อย่าทำครับ อย่าทำแบบนี้ ผมขอร้องครับ ขอร้องพี่ๆในวงการนะครับ ถ้าคุณมีพี่ๆมีพระแท้ ก็เอาพระแท้ออกมาครับ เอามาวางนะครับ เด็กสมัยนี้เขามีเงินครับ เขาซื้อของคุณได้หมดแหละครับ ถ้าคุณมีปัญญาเอาพระแท้มาวางได้ แท้ไม่ใช่แท้แบบใหม่นะครับ แท้ที่ว่าที่เขาเล่นกันนะครับ พระใหม่ไม่ต้องเอามาครับ คอมพิวเตอร์กราฟิกล้วนๆ ออกแบบ <coughs> สวยงามนะครับ สุดยอดนะครับ <coughs> เส้นสายนี่คมกริบครับ เส้นเล็กๆนี่ทำได้สวยงามนะครับ ก็ฝากไว้ครับ เอาครับ มาดูนี่ครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เปิดโลกครับ เหรียญเปิดโลก เหรียญนี้เก๊ครับ เก๊ดีซะด้วยครับ พลิกด้านหลังครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับ ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าคุณเห็นอะไรไหมครับ รอยจาร คุณดูรอยจารนะ ดูรอยจาร รอยจารหลวงพ่อ ปั๊บ หลวงพ่อเขียนอย่างนี้นะครับ รอยจารนะครับ ทำทำไมครับ มาดูนี่ครับ ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ไหนครับ ตัวนะ ตัวโมมึงครับ ไหนครับ กูมองเป็นเลข 8 เลยเนี่ย เนี่ย ใบ้หวยอะ เนี่ย นะโมพุทธายะ ไหน นะโมพุทธายะ ทำทำไมครับ ไม่เข้าใจ คุณปั๊มมาทำไมอะ ดูตัวตัด ตัวตัดครับ ตัวตัด ดูครับ ดูนะครับ ดูองค์หลวงพ่อ ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วครับ ตะกั่วนิยม เขาจะไม่เจาะ เขาจะไม่เจาะหูเหรียญนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อ ผิวพระ เกือบใช่ครับ เกือบจะเหมือน 100% ครับ แหม มึงเนี่ยเหมือนยันหัวนมนะ เห็นไหม หัวนมหลวงพ่อ เนี่ย บัวซ้อนนะครับ นั่งบัวซ้อน มือหลวงพ่อถือลูกแก้วครับ กำลังทำท่าสมาธิถือลูกแก้ว ทำทำไม ไม่กลัวบาปนะ ไม่กลัวบาปเหรอครับ บาปมันไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นชาตินี้ ไม่เกิดขึ้นชาติหน้า หรือว่าตอนตาย ก็ทำทำไม ทำทำไม เนี่ยครับ ชี้จุดเลยครับ จุดแรกครับ คุณส่องลงไปครับ หลวงพ่อครับ นี่ครับ หลวงพ่อ หน้าตาหลวงพ่ออย่างนี้ แท้ที่ไหนครับ ไม่มีครับ มันจะเรียบตึง ตึงนะครับ ครับ เนี่ย เกือบจะใช่เลยครับ หน้าตา เกือบใช่เลยครับ ดูครับ ไล่ไปครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ เห็นไหม โอ้โห ทำดีมาก ทำดีจริงๆ เหรียญนี้มันจะเป็นแอ่งครับ เป็นแอ่งลงไป สวยมากครับ สวยเหมือนเหรียญแท้เลยอะ นะครับ ถ้าคนไม่รู้ไม่แม่นพอเนี่ย โดนครับ ดีนะ ราคาไม่แพง แต่ที่เขาเล่นหากันครับ ราคาเนี่ย โอ้ หลายแสนครับ เนี่ย ดูครับ ดูรอยเจาะ โอ้โห มึงทำกู ทำกันได้ครับ คนเรา เนี่ย เหมือนนะครับ เหมือนมาก <laughs> เหมือนจริง สุดยอดครับ คนไทยหลอกกัน อ้าว กล้องตายแล้ว เหมือนครับ เหมือนมากครับ คนไทยหลอกกันเอง ก็นี่ครับ คร่าวๆครับ เหรียญหลวงปู่ทวดครับ เหรียญเปิดโลกครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ใครที่ก็ฝากถึงนะครับ ฝากถึงคนที่กำลังขายพระเก๊อยู่ก็เลิกซะนะครับ ทำไปแล้วคุณได้ตังค์ แต่ว่าคนที่ซื้อพระเก๊กับคุณเขาได้ความผิดหวังนะครับ อย่าทำเลยครับ มันไม่ดีครับ เป็นบาป มันเป็นบาปครับ อย่าหาปล่อยต่อนะครับ เก็บไว้กับตัวครับ หรือไม่ก็เอาไปทำลาย ไปฝังดินนะครับ ไปเอาไปทิ้ง โยนทิ้งไหนก็ได้ครับ โยนทิ้งนงทิ้งน้ำก็โยนไปเลยครับ เก็บความผิดพลาดเอาไปครับ โยนมันทิ้งไปครับ ความผิดพลาด ไม่ต้องเก็บหรอกครับ อย่าเอามาวางส่งต่อครับ มันไม่ดีครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม